อาเศี่ย จบ ป.6 นะครับ ทำมาหากินสุจริต ผมเจอมาแล้วนะครับ ไม่มีปัญญาเอาลูกตัวเองไปเลี้ยงนะครับ พอขายของได้นิดหน่อยก็ เป็นบ้าอยากมีเมียน้อยนะครับ จนคาที่สิครับ จบ ป.6 นะครับ แต่มีหน้ามีตาในหมู่บ้านนะครับ ขายของตั้งใจขายของ แต่หลงตัวเองนะครับ ลูกเลย มาอยู่บ้านอื่นนะครับ ปัจจุบันก็ไม่ยอมมารับเอาลูกไปเลี้ยงนะครับ ปล่อยให้ลูก อยู่ตามยถากรรมขอข้าวบ้านคนอื่นกินไปเรื่อยๆนะครับ อาเศี่ย จบ ป.6 ผมเจอมามากแล้วนะ ไม่เจริญสักคน